เส้นลายมือขาดดีหรือไม่นะครับ ตามมาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับเส้นลายมือขาดนะฮะที่เราได้ยินว่าคนนี้ลายมือขาด คนนี้ลายมือขาด ส่วนมากที่เราเราเคยได้ยินมาคนลายมือขาดมักตายโหงนะครับ เนื่องจากอะไรครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเส้นลายมือขาดเนี่ยเกิดจากเส้นใจนะครับกับเส้นสมองวิ่งมารวมกันเป็นเส้นเดียวนะครับ ทำให้มือด้านบนกับมือด้านล่างเนี่ยขาดจากกันนะครับ คนที่มีเส้นลักษณะนี้นะครับ ถ้าถามผมนะฮะตามตำราเลยเนี่ยเขาเป็นคนที่ลายมือขาดนะครับ เราเรียกว่าลายมือขาด นะครับ หรือเส้นเม็ดลายนะครับ เพราะฉะนั้นคนพวกนี้เขาจะมีความคิดนะฮะที่เกิดจากเส้นสมองแล้วก็เส้นใจนะครับมารวมกันนะฮะนั่นหมายถึงว่าถ้าสมองบอกว่าจะเอาใจบอกว่าเอาเลยนะฮะถ้าใจบอกอยากได้สมองบอกเอาเลยนะครับ มันไม่มีแรงค้านนะฮะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจจะรวดเร็วนะฮะคนเส้นลายมือขาดที่บอกว่าตายโหงคือหนึ่งใจร้อน นะครับขับรถก็ใจร้อนนะฮะเหยียบคันเร่งอย่างเดียวเบรกแตะไม่เป็นนะครับ อันเนี้ยจะบ่งบอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ใจร้อนนะครับ แต่ถ้าข้อดีของคนลายมือขาดมีมีเยอะนะครับ เพราะว่าในเมื่อใจบอกว่าดีสมองบอกว่าเห็นด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องที่ดีเขาจะทำได้ดีมากนะครับหนึ่งคือเขาจะมีสมาธิในการทำงานนะครับ เขาจะมีโฟกัสเดียวนะฮะก็คือมีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนในชีวิตนะครับ ใจบอกว่าเอาสมองบอกว่าเอาด้วยนะครับ ไม่ว่าเขาจะคิดอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องทำให้ได้ตามที่เขาคิดนะครับ เพราะว่าใจบอกว่าต้องทำนะครับ แล้วก็อย่างที่สำคัญที่สุดนะครับ คนพวกนี้มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง คนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสสามารถที่จะประสบผลสำเร็จได้เร็วกว่าคนที่ขาดความเชื่อมั่นนะครับ